สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทมาทำ how to นะคะลุคสาวเมาค้างนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่กำลังฮอตฮิตกันในประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ เป็นลุคที่แบบปัดแก้มแดงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นลุคนี้เลยนะ ก็เลยดีกว่านะคะว่าแต่งออกมาได้ยังไงรับรองว่าง่ายมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แพทจะใช้ลงเป็น บี บี ครีมของ Maybelline นะคะ Super Cover บี บี Cream นะคะ ตัวนี้นะ ก็ลงไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ใช้เป็น บี บี ครีมนะคะเพราะแพทอยากได้ลุคที่ค่อนข้างบางเบาดูเป็นผิวนะคะ รอยที่มันอาจจะปกปิดไม่มิดเนี่ยแพทก็จะใช้ บี บี ตัวเดิมนะคะ ในการบิ้วแทนคอนซีลเลอร์ไปนะคะ รอยคล้ำใต้ตานะคะก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะที่มีสีออกไปทางสีโทนชมพูนิดนึงนะคะ มันจะช่วยในการปกปิดรอยคล้ำได้ดีกว่านะ ก็วันนี้ใช้เป็น Collection Lasting Perfection Concealer นะคะใช้เบอร์สองเนาะสีนี้จะแบบออกไปทางชมพูนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถช่วยปกปิดรอยคล้ำที่มันแบบดำๆได้ดีนะคะ ก็จะเซตทุกอย่างด้วยแป้งนะคะ วันนี้พัชใช้เป็น Baby Bright Snail and Bee Venom Two Way Powder Pack นะคะ เป็นแป้งแบบนี้นะคะ เป็นแป้ง Two Way ของ Baby Bright นะคะ ก็จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากได้ลุคที่แน่นกว่านี้ก็สามารถใช้เป็นพัฟที่เขาให้มาได้นะคะ แต่ว่าแพทอยากได้ลุคที่ค่อนข้างบางๆเนาะ ก็จะใช้เป็นแปรงแทนนะคะ ก็ปัดให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ต่อกันด้วยคิ้วนะ วันนี้ก็หนีไม่พ้นตัวเดิมนะคะ Can Make Mix Eyebrow นะคะ ในการเขียนคิ้วนะคะ เพราะว่ามันจะให้ลุคที่แบบค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติเนาะ แล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าเราตั้งใจเขียนคิ้วมากจนเกินไปนะคะ ใช้เป็นสองสีนี้ผสมกันนะคะ เป็นสีเข้มกับสีกลางเนาะ ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้ว palette เดิมนะคะ ใช้เป็นสีอ่อนเนาะกับแปรงที่เขาให้มานะคะ เป็นหัวแบบ พุ่มๆแบบนี้นะคะ ในการไล่ดั้งสักเล็กน้อยนะคะ ตานะคะ วันนี้แพทจะใช้เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมของ The Face Shop นะคะ ในการลงเป็น base ไปก่อนเนาะ สีที่แพทใช้นะคะเป็น โอ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็เป็นออกชมพูชมพูส้มๆหน่อยนะคะ ก็ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ใช้ palette Tarte นะคะ อันนี้เป็น limited เนาะ ก็จะใช้สีชมพูนี้นะคะ เป็นสีชื่อว่า Glitzy Blitzen นะคะ เป็นสีชมพูมี shimmer สีนี้นะคะ ลงไปบริเวณหางตาเล็กน้อยนะคะ ก็จะใช้สีขาวอันนี้นะคะ เป็นขาวขาวครีมครีมมี shimmer นิดหนึ่งนะคะ สีว่า Joy to the Pearl นะคะ ลงไปบริเวณ หัวตานะ เพื่อเพิ่มความสว่างนะคะ ก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะแพทใช้เป็นอายไลเนอร์ดินสอนะคะของ Sephora เนาะ เป็น Long Lasting Kohl Pencil นะคะ สีน้ำตาล สี เบอร์หก Deep Brown นะคะ เขียนไปเส้นบางๆตรงบริเวณชิดโคนขนตานะคะ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้แพทใช้ที่ดัดขนตาของ Shiseido นะคะ นะคะวันนี้แพทใช้ High Curling Mascara ของ Daiso นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ขนตาแบบดูงอนมากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อกันด้วยขั้นตอนของการปัดแก้มนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของลุคนี้เลยนะคะ วันนี้แพทจะใช้สีปัดแก้มที่ค่อนข้างแดงนิดนึงนะ เป็น Can Make Powder Cheeks นะคะ สี พี ดับเบิลยู สามสิบ นะคะ เป็นแดงแบบประมาณนี้เลยนะคะ ปัดให้แบบใต้ตาเลยนะคะ สูงๆเลยนะคะ จะได้ดูแบบเป็นเหมือนสาวเมาค้างเนาะ ก็เนื่องจากสีค่อนข้างเข้ม ก่อนปัดเนี่ยก็ต้องเคาะออกสักเล็กน้อยนะคะ ให้แบบสีมันซอฟต์ลงหน่อย ไม่งั้นจะดูน่ากลัวจนเกินไปนะ มา contour กันเล็กน้อยนะคะ ไม่ contour หนักมากนะ เพราะว่าสาวญี่ปุ่นปกติเขาจะแบบไม่ contour กันเยอะเนาะ ก็วันนี้ใช้เป็นแป้งบูเต้เบอร์สามนะคะ เป็นสีที่เข้มกว่าผิวแพทเนาะ แต่ว่าจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ของใบหน้านะคะ วันนี้แพทจะใช้ไฮไลท์นะ จะใช้เป็นอายแชโดว์จาก Palette Tarte อันนี้นะคะ ก็ Joy to the Pearl นะคะ เป็นสีครีมครีมที่เราใช้ไฮไลท์หัวตาไปเมื่อกี้นี้เนาะ ก็ไฮไลท์บริเวณสันจมูกนะคะ ให้แบบดังพุ่งนิดนึง แล้วก็โหนกแก้มนะคะ ปากนะคะ วันนี้ใช้ลิปของ Maybelline Water Shine สี ซี อาร์ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นสีแบบออกชมพูชมพูนะคะ สีคล้ายๆสีแก้มเลยนะคะ ก็ทาให้ทั่วริมฝีปากเลยนะคะ ก็จะใช้นิ้วในการแท็บๆนะคะ เพื่อทำให้สีดูซอฟต์ลงนะคะ ลิปสติกสีออกชมพูนูดนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเนาะ Maybelline Water Shine นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ บี ยี่สิบสี่ นะคะ ทาบริเวณขอบปากด้านนอกเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ How to Look สาวเมาค้างนะคะที่กำลังฮิตกันมากๆในประเทศญี่ปุ่นเนาะก็แบบปัดแก้มแบบแดงๆสูงๆหน่อยนะคะแล้วก็ปากสีประมาณนี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็สำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกัน subscribe กันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามแพทในช่องทางอื่นๆนะคะก็จะมีทั้ง Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ Instagram นะคะที่สามารถติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวแพทจะทิ้งชื่อไว้ให้ท้ายคลิปนะคะก็สำหรับวันนี้แพทก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะบ๊ายบาย